ครับสวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชม สวัสดี เอฟ ซี ท่านผู้ชมทั่วโลกเลยนะครับผม วันนี้นะครับช่องมาวิน Channel พร้อมด้วยพ่อทองแหล่คนเดิมป้าต่อยคนมีเซนส์นะครับ ก็จะได้พาท่านผู้ชมนะครับมาขอโชคลาภที่ศาลใหม่นะครับ ศาลแห่งนี้นะครับ หนุ่มอาร์มเป็นคนแนะนำให้มานะครับเพราะว่าหนุ่มอาร์มเคยมากับบ่าวเขียดนะครับท่านผู้ชม วันนี้นะครับ พ่อทองแหล่ กับผมแล้วก็ป้าต่อยนะครับ ก็เลยมาตามคำแนะนำของหนุ่มอาร์มเพราะว่าบอกว่าศาลใหม่ที่นี่ดู น่าอาน่าศักดิ์สิทธิ์แล้วก็น่า ให้เลข แม่นเพราะว่าชาวบ้านนะครับแถวนี้เขาเคยได้โชคลาภบ่อยนะครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะพาท่านผู้ชมไปนะครับ ไปดูว่า เป็นยังไงบ้างนะครับศาลที่นี่อยู่ที่วัดหนองตอกแป้นนะครับอยู่บ้านหนองตอกแป้น นะครับอยู่อำเภอสุวรรณภูมินะครับไปนะท่านผู้ชม โอเคครับ นะครับป้าต่อยกับพ่อทองแหล่อยู่ด้านโน้นนะครับ นี่จะเป็นป่าอยู่หลังวัดนะครับ ตอนนี้จะตามทางเข้าไป นะครับท่านผู้ชม นะครับ ศาลที่อยู่ตรงนี้นะครับท่านผู้ชม มีต้นไม้ใหญ่อยู่ ถ้ามาตอนกลางคืน ดูน่ากลัวมากนะครับ ตรงนี้คล้ายๆตัวเลข เป็น สองสามข้างล่างเป็นเจ็ดนะครับท่านผู้ชมสองสามแล้วก็มีเจ็ด ตรงนี้นะครับ สองสามดูอยู่ด้านหลังสามไม่แน่ใจว่าเป็น ตัวอะไรนะครับเป็นเลขเก้าหรือเปล่าสองสามเก้า นะครับ นี่ รูปปั้นอยู่ที่ศาลนะครับ ตรงนี้เห็น ถ้วยแก้วเป็นตัวเลขนะครับท่านผู้ชม เป็น เป็นเลขแปด เป็นแปดเก้านะครับท่านผู้ชมเป็นแปดเก้าหรือแปดห้านะครับท่านผู้ชม เห็นเป็นแปดเก้าหรือแปดห้านะครับที่ถ้วยแก้วนี่ มีศูนย์ด้วยนะครับ แปดศูนย์เก้าหรือว่าแปดศูนย์ห้า ตามนั้นนะครับ
เอา ทีนี้ตัวเลข เลขธูปมีคนมาจุดด้วยนี่เนาะ นี่เนาะค่ะท่านผู้ชม
ตัวเลขนี้ไม่ไม่แน่ใจว่าเป็น
ธูปเนาะค่ะ เป็นของผู้ใดมาจุด
ที่ ที่หนุ่มอาร์มมาหรือเปล่า
แม่นค่ะมีหนึ่งมีเก้ามีแปดค่ะ
เพราะหนุ่มอาร์มเพิ่นแนะนำให้มา อืมเห็นไหมครับ
มีหนึ่งมีเก้ามีแปด ตามนั้นเนาะค่ะสำหรับตัวเลข
หนึ่งเก้าแปดนะครับเลขธูปนี่เป็นธูปเก่าที่ที่ภูมาขอไว้อาจจะเป็นธูปของหนุ่มอาร์มที่มาขอกับเบ้าเขียดก็ได้นะครับท่านผู้ชม
อืมอันนี้ก็เกิดขึ้นได้
ตามนั้นนะครับ
เราทั้งเราเห็นเป็นเลข
สองสามศูนย์
สองสามศูนย์ข้างล่างเจ็ดศูนย์นี่นะ
แมนสองสามศูนย์ข้างล่างเจ็ดศูนย์นี่ผู้ชมข้างหน้าเป็นอะไร
อืม
อันนี้เกิดได้ด้วยครับเรื่องผู้ชม
อันนี้เพิ่นว่าเป็นศาลเพิ่นเป็นตัวอย่างนี้
ศาลปู่ตาบอก
เอ้า เลขถ้วยแก้วนี่เพิ่นยังเห็นเป็นตัวไหนนี่
เห็นเป็นตัวนั้นเป็นเลขแปดแล้วอืมแปด
แปด
เห็นเป็นแปดเจ็ด หรือว่าแปดเก้าแปดเก้าหรือแปดห้าหรือแปดศูนย์
แปดสามแปด
แต่ว่ากะเบิ้งครับว่าเห็นเป็นตัวใด
อืม มีแปด
เพราะกะเบิ้งเห็นประมาณนั้นเนาะครับ
อืม ท่านผู้ชมเบิ่งเอาเนาะค่ะว่าท่านผู้ชมเห็นเป็นตัวใดแต่ว่าที่แน่ๆเห็นเลข
ครับเรื่องต้อง เขาในห้อง ผู้ชมเห็นเป็นตัวไหนครับ พิจารณาเอา เป็นแนวทาง
ไปนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวจะได้พาท่านผู้ชมนะครับเตรียมธูปเทียนไปสักการะกราบไหว้และของเส้นไหว้ด้วยนะครับ เพื่อนะครับบอกกล่าว สิ่งศักดิ์สิทธิ์และสถานเจ้าเจ้าทีพระภูมิเจ้าทีหรือว่า วิญญาณ ทั้ง ทุกดวงทุก ทุกองค์นะครับ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกองค์วิญญาณทุกดวงที่อยู่ณสถานที่แห่งนี้นะครับลูกหลานก็สิได้ จุดธูปบอกกล่าว ขออนุญาตถ่ายทำคลิปขอโชคลาภนำ ไปนะครับท่านผู้ชมโอเคครับ
นี่
คนบ่ นั่งได้ยืน
ต้อง เข้าก็ต้อง
นั่ง นั่งตัวเนาะ
นะ มามามาเลยนั่งสามคนบดีนะ
สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปด เก้า สองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า
ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะช่องพ่อทองแหล่แล้วก็
สวัสดีครับ
ช่องมาวินนั่นเนาะค่ะ
อ่าทุกท่าน ก็ต้องแหล่คนเดิมมาวิน Channel ป้าต่อยคนมีเซนส์ครับท่านผู้ชมมากันสามสามช่อง
ครับ สวัสดีครับผม สวัสดีทั้งช่องพ่อทองแหล่คนเดิมป้าต่อยคนมีเซนต์มาวิน Channel นะครับ วันนี้นะครับท่านผู้ชม ทั้งสามช่องนี้ก็เพึ่งมาครั้งแรกนะครับศาลไม่มังนี้ ศาล
สื่อสารนี่
พ่อหัวเป็นสุวัสดิ์นี่เลยแต่ว่า
ปูตาคือกันติ
เอิ้นสะเอิ้นศาลปูตา ก็
แต่ว่ามัน
เพิ่นอยู่ บ้านหน้องตอกแป้นศาลมังนี้นุ่มอาม
น้องตอกเป็น
นุ่มอามเคยมากับบ่าวเขียดเองเขาต้องเลย
เพิ่นว่าเพิ่นเพิ่นว่าให้เขาดีดีเลย เพิ่นมา มันเป็นเพิ่น
ได้ยินไทบ้านว่า อ่า กับพระอาจารย์อยู่วัดนี่แหละเพิ่นเพิ่นเว้า
อืม
โอ้ตายอิหยัง
ไป
ว่าอันคนเพิ่นเที่ยวเขาเที่ยวออกมาขอโชคแม่นบ่
แม่นว่าเคยได้โชคได้ลาภนำอยู่ เพราะว่านี่ก็ถือว่ามาครั้งแรกข้อมูล เบื้องลึกก็นี่ก็บ่ฮู้ว่าเป็นจังไดนะครับ
มื้อนี้มาบ่บ่บ่พ้อผู้ใดแหน่ไม่ใช่
แต่ว่า ศาลใหม่นี่มักจะเข้าเด้บ่ต้องเลย มาขอศาลใหม่ทุกครั้งทุกหม่องเลขมักจะเข้า
แม่นเพิ่นมักให้
อืม
ให้โชค
แล้วศาลหม่องนี้นี่เป็น เป็นแปลกๆปู่ตาเพิ่นแปลกๆคือลักษณะคล้ายๆก็ว่า อ่าเป็นคนโบราณ ในลักษณะการการตอก ตอกแกะสลัก
หึ
เอียงสักอย่างนี่แหละ
โอ้สมชื่อเนาะ
เห็นปะ
อืม
บ้านตอกแป้น
สม
แสดงว่า
เพราะ
นั่นเป็นค้อนเพิ่นอันนี้อาจจะเป็นซิ่วสินะ
เพราะว่าส่งนี่ส่งตอกนะครับ
เออต่อแกะสลักไหม
แม่น
อาจอาจสิเป็นปูตาตอกแป้นบ่
โอเค
เนาะ
ปูตาปูตาตอกแป้นเอา
แม่น
นะครับ
เป็นไปได้
คันผิดพลาดประการใดกะลูกหลานกะกราบขออภัยปูตาหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ณสถานที่ไว้เด้อ เพราะว่าลูกหลานกะบ่ทันหูอันนี้ก็สันนิษฐานตามรูปภาพตามรูปปั้นเนาะ
แม่นค่ะ
สาธุ
นะโม
ตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
เอาบอกเพิ่นมาวิน
สาธุสาธุสาธุเด้อสิ่งศักดิ์สิทธิ์พระภูมิเจ้าที่พระแม่นางธรณีเทวดาอารักษ์ที่ปกปักรักษาณ สถานที่ศาลปู่ตาตอกแป้นแห่งนี้มื้อนี้ลูกหลานทีมงานช่องมาวิน Channel พอทองแลคนเดิมป้าต่อยคนมีเส้นก็ได้เดินทาง มาตามคำบอกเราตามคำแนะนำของหนุ่มอามที่เพิ่นได้มาก่อนหน้านี้ซึ่งได้มาสักการะกราบไหว้เพิ่นว่าเป็นที่น่าเลื่อมใสมากๆเลย ลูกหลานได้ยินจังซั่นก็เกิดความศรัทธาจึงได้เดินทางมาขอโชคลาภเพื่อเป็นแนวทางเป็นสะพานบุญไปให้ เอฟ ซี ทางบ้านทั่วโลกให้ได้รับโชคลาภนำกันสุผู้สุคน มื้อนี้วันนี้ลูกหลานจังได้มา
นี่วิน
สักการะกราบไหว้ขอโชคลาภ
ได้ยินเสียงคนย่าง นั่นได้ยินคือเสียงคนย่าง
มีสติ
แม่นบ่
บาต่อบอกกันต่อ
มื้อนี้ลูกหลานก็จังได้เดินทางมาสักการะกราบไหว้มา
อ๋อ ขอโชคขอลาภปู่แม่กวางเด้อ
ขออนุญาตถ่ายทำคลิปขอโชคลาภขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์พระภูมิเจ้าที่เทวดาอารักษ์ที่ปกปักรักษาณสถานที่แห่งนี้โปรดโปรดโปรดพลายให้โชคให้ลาภเลขท้ายและวันที่หนึ่งของงวดวันที่สิบหกธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกให้ได้สามโตตรงๆปังๆโดยการขอโชคลาภจากการเสี่ยงทายเลขธูปและเขย่าเซียมซีขอให้ปู่ตาหรือว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์สถานที่แห่งนี้ให้ลูกได้ไปฝากไปตอน เอฟ ซี ทั่วโลกให้ได้โชคได้ลาภนำกันสุผู้สุคนด้วยเทินสาธุสาธุ
สาธุสาธุสาธุเด้อปู่ตา
เนาะเป็นของขวัญปีใหม่ให้ตัวผู้ขาแล้วครับ
ปังๆเด้อสามตัวตรงๆเลยเด้องวดนี้
อืม
ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ปังๆ
อืมที่ได้หาโน่นหานี่มาให้ดื่ม
วิ่ง
สาธุ
แสดงว่าเพิ่นรับรู้เด้อบ่หันบ่มีลมบ่มีเสียงหยังเลย
อืม อืมลมมาแล้ว
เอาเนาะค่ะท่านผู้ชม
พอท้องแล
ลมเย็นเย็น
บ่น่าเชื่อได้ลมวือๆมาเลย
ไปเห็นเลขอยู่หม่องนี้ตอนข่อย
หัวเก่า
โอ
นั่งไหว้
้จะได้ยินเสียงเสียงไปใหม่บ่ลมวือๆมาเลยสาธุเห็นพุด
มันแปลกเนาะบ่ทันฮ้อนอยู่
ใหม่ๆโลนเลยบ่หัน
บ่ทันก็ยังฮ้อนอยู่เด้อครับท่านผู้ชมบัดที่นี่ลมเย็นสวยๆเลย
เออ
เอ้า
บ่หันเป็นอึมครึมอยู่โอ้ยโอ้ยโอ้ยนั่น
อุ้ย นั่น
เฮ้ยเฮ้ย
นั่น
คุณเว้นเด้นี่
เออ
โอ้ยขนาดเขาเว้นเด่น
นี่ขนาดกลางเว้นเลยค่ะ
ท่านผู้ชมหมอบ่เคยมาเลยครับลุงอามกับที่เราบอกแต่ทางซื่อๆเอาที่
กระทำหามาจนพอไปเอาเขย่าเซียมซี่
แสดงว่าปู่ตาเพิ่นสิให้โชคให้ลาภที่ดอกมันหาบ่
บ่ต้องแล
โอ้โห
อย่าตื่นอย่าถ่วงผู้ขานะครับเนาะขนาดยังเล่นเล่นเสียอยู่ครับท่านผู้ชม
โอ้แห้ง แห้ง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 คักอยู่พอท้องแล
ขนาดยามกลางเว้นเด่นว่า
ท่านผู้ชม คิดเอาครับ
เอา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 
อุ้ย
นั่น
เอาเร็วบริงานนี่มาวินเจ้า
งาไม่
นั่น
งาไม่ใหญ่บ่ล้น
งาไม่ใหญ่หักลงเลยวะ แม่นบ่บ่ลงแล
หักบ่บัน สุดยอดเลยเข้าเจอของแท้หรอกเฝ้าขอผลไว้
สาธุอย่าตื่นอย่าท่วงลูกหลานเด้ออีพ่อใหญ่เจ้าที่เจ้าทางก็เลย
เจอของแท้แล้วเนี่ย อย่าตื่นอย่าถ่วงภูขาเนาะครับเนาะ อย่าตื่นอย่าถ่วงภูขาเนาะครับเนาะ
ฝากขอบ่แม่น บ่แม่นค้อนข้ามือเพิ่นบ่เพิ่น เพิ่นดึกใส่หลังคาเห็นบ่
แล้วขนคิงลุกเลย
ผู้ตาบ้านตอกแป้น
คือปูตาบ้านตอกแป้งนี่
คือแม่นงาไม้ล้นใส่
คือเพิ่นกำลังตอกครับ ภาพเพิ่นตอก
แม่นภาพลักษณะกำลังซิวตอกไม้ไหมครับท่านผู้ชม
เอามาวินขอเพิ่น
สาธุ เออปู่ตาเอ้ย
อย่าตื่นอย่าถ่วงภูขานะครับเนาะ
สิ่งศักดิ์สิทธิ์มื้อนี้ลูกหลานมาขอโชคลาภเสี่ยงทายไม้
โอ้
อ่าไม้ติ้วเซียมซี่ก็ขอให้ ปู่จับออกมาสามตัวตรงๆของเลขท้ายรางวัลที่หนึ่งของงวดวันที่สิบหกธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนี้สาธุ
สามไม้ แนงแนงหมายแรกครับท่านผู้ชม
หมายแรก
หมายแรกพอต้องแรกสิขานให้ไหนล่ะหมายเลขสี่ครับ
หมายเลขสี่
หมายเลขสี่
หมายเลขสี่ครับ
ค่ะหมายแรก
ปูตามตอกเป็นเพิ่นให้ครับหมายเลขสี่นะครับเนาะเอา
สาธุ
หมายที่สองครับท่านผู้ชมหมายที่สองหมายเลขแปดครับ
หมายเลขแปดครับ
ร่วมกันสี่แปดครับท่านผู้ชมเลขงามครับสี่แปดเอ้าเฝ้าเนี่ยเฮ้า ไม้สุดท้ายไม้สุดท้ายหมายเลขสอง กดท่อรถ
สี่แปดสอง
ถือกับกอท่อรถสี่แปดสองท่านผู้ชม
สี่แปดสองครับท่านผู้ชม
กดท่อรถเจ้า
เฮ้ย
สองแปด
พอต้องแลมมองพระพุทธรูปมองหันสองแปด
นั่น
เอ้า
เอาตรงกันท่านผู้ชม เจ้าไปเบิ่งเด้อเขาทะลุอยู่กลาง
ย่างเข้ามาไปเบิ่งเด้อ
โอ้มีพระพุทธรูปบ่
แม่นพระพุทธ
เออ
โอ้
รูปอยู่เทิงโพ้น
มีต้นไม้เกิดคุ้มเลย
สาธุอืม
เนาะ
อืมสาธุสี่
ไปเบิ่งเบิ่งพ่อสออยู่สองแปดบ่
สี่แปดสอง
สี่แปดสอง นะครับตรงนี้
นี่สี่แปดสองเลขเซียมซี่
อันนั้นสองแปดสองแปด
อืม
อันนั้นสอง
พ่อสอสามสี่สองห้าสาม
เห็นบ่บัด
โอ้สา
มันเขาคือรถเจ้าเลยมาวิทยา
ธุเออ แมน
ให้โชคให้ลาภเด่นผู้ชม
เดี๋ยวท่านผู้ชมเดี๋ยวผมพาไปดูเลขทูบนะครับ
เบิ่งทำเบิ่งเลขถูกไปจังตัวแล้วเฮา
ดูเลขทูบ ใหม่ไปสองตัวแล้ว
ในสองตัวเหรอ
ไม่สองแล้วครับท่านผู้ชม
เฮ้
อืม
เลขหยังนั่น
รู้สึกว่าเลขสองกับเลขหนึ่งกันบ่ครับนี่คือมันเลขเจ็ดอันนี้นั่ง
อ่ะไป
ไป
ไปไป
ไปนะครับโอเค
ค่ะไปเนาะค่ะ
ไปกอง
นะครับท่านผู้
เดี๋ยวไปเบิ่ง
ครับพอ
ชมท่านผู้ชม
เลข
ลองทะเล
เดี๋ยวไปดูเลขทูบก่อนนะครับก่อนที่เลขทูบจะไหม้นะครับ
ไปเบิ่งนะครับว่าไปเบิ่ง
เออจะจะล้มนี่
นี่นะครับคนตักท้าย
ทำท่าจะล้มอีกแล้ว
บอกว่าทางมาสู่ตุ้มอามคนเดิมเป็นตะยานครับครับท่านผู้ชมมันก็ขึ้นอยู่ว่าต้องเรียน บ่กล้าพามาเลยครับบ่กล้ามา
เป็น เลขตัวแรกไม่แน่ใจว่าเป็นเลขเจ็ด แล้วก็ตัวที่สองเป็นเลขหนึ่งหรือเปล่า น่าจะใช่นะครับท่านผู้ชม เจ็ดหนึ่งนะครับ เลขทูบไหม้ไปสองตัวแล้วครับ
จุดหนึ่ง ท่านผู้ชมผมบอกเลยมันตรงกันหลายหม่องนะครับท่านผู้ชม
เจ็ดหนึ่งแล้ว เดี๋ยวรอตัวที่สามนะครับ ในขณะที่ไม่อ่าอยู่นี้นะครับไม่เลขทูปอยู่นี้ผมพาท่านผู้ชมไปดู ปูตาตอกเป็นอีก ครั้งก่อนนะครับท่านผู้ชมลักษณะ
ต้องเปิดในเบิดนะครับเด้อกันได้ต้องเข้าไปท่านผู้ชม
เหมือน นะครับ นี่ครับ
ลงไปเบิ่งลงมา
เหมือนปูตาเพิ่นกำลังจับค้อน จับซิวตอก เจาะอะไรสักอย่างนะครับ นะครับท่านผู้ชม นี่นะครับเพิ่นถึงได้เอิ่นว่า บ้านน้องอ่าตอกแป้นนะครับท่านผู้ชม
ตอกแป้น ศาลปู่ตา
ว่าบ้านน้องตอก
อืม
บ้านหนองตอกแป้น
แป้นบ้าน
เพราะว่าลักษณะ
รวม
ครับ ปูตาเพิ่นกำลังกำค้อน ตอกซิวนะครับตีตีซิว เพื่อที่เจาะไม้เจาะแป้นนี่แหละครับ
คนสมัยโบราณเพิ่นเจาะเพิ่นอันนี้ก็ลั่นเองแม่นบ่
อืม
แมนเป็นใส่ซิวใส่ค้อนนี่แหละ
อืม
คือบ่ได้คือว่าเทคโนโลยีสมัยตะกี้มันบ่ทันสมัยนะ
อืมเฉพาะเพิ่นว่าบ้านหนองตอกแป้นเนาะ
แมนเครื่องทุนแรง ตะกี้บ่มี
ครับ
บ่มีสบานบ่มีแนวเจาะแนวนี้คือคือซุมือนะครับ
นะครับนักส่งเพิ่น
ซุมือใส่เครื่องใส่ไฟฟ้าใส่เครื่อง ลอตเตอรี่ลอตเตอรี่เจาะทั้งนั้นนะครับ
นะ
ไปเนาะค่ะเดี๋ยวสิเบิ่งเลขธูปมันเอาเลขธูปใหม่แล้ว
เด้อ แต่ว่าก่อนเพิ่นไงเด้อ
เอ้า เจ็ด
เดี๋ยวไปดูเลขธูปเลยทีนี้
ยังครับ
เลขธูปใหม่ไปแล้วตัว ตัวที่สามสามกำลังจะไหม้ เจ็ดหนึ่งหนึ่งบ่ใช่ต่อยนี่
เอาเลขธูปไหม
นะครับเด้อโอ้เกิดขึ้นได้เบิดนะครับท่านผู้ชม
เลขธูปคือเป็นแปลกแปลก
ตัวตัวแรกเป็นเลขเจ็ด
เจ็ดหนึ่งหนึ่งเนาะค่ะท่านผู้ชม
แมน เจ็ดหนึ่งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมชัดเจนแล้วครับชัดเจนแล้ว
อืม แสดงปู่เพิ่นให้แล้วเนาะค่ะท่านผู้ชม
เจ็ดหนึ่งหนึ่งได้แล้วครับ
เจ็ดหนึ่งหนึ่งสิ
แม่นค่ะ
แมน
นี่ครับเลขธูปเจ็ดหนึ่งหนึ่งเลขเซียมซี่สี่แปดสองสำหรับตัวเลขโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมหรือรับฟังรับเบิ่งเท่านั้นให้เบิ่งเป็นแนวทางแนวถนนความ
ครับผม
ค่ะ
เชื่อส่วนบุคคลชมด้วยความบันเทิงเท่านั้นท่านผู้ชมอืม
ค่ะ
อืมอ่ะตามนั้นนะครับ
ค่ะก็ประมาณนั้นเนาะค่ะตามนั้นเนาะค่ะขอให้ท่านผู้ชมโชคดีเนาะค่ะเนาะเจ็ดหนึ่งหนึ่ง เลขสวยเนาะเลขงาม
เลขงามครับเลขงาม
เลขงามเนาะค่ะท่านผู้ชม
เอาละครับที่ว่าเขาลอกไปเลยที่ฟ้องเบิ่งนี่มองไหนผมขอท้องแลบ่ได้พวกมูเจ้าผมนะครับเด้อ
เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปเบิ้งเลขอยู่พระพุทธรูปที่ว่าพอต้องแลกับต้อยเป็นเห็นนะครับท่านผู้ชม ไปนะครับตรงนี้ก็จะได้กราบลาปู่ตาไปแล้วนะครับเดี๋ยวไปด้านนอกโน้นนะครับไปดูเลขตรง
ท้องแลไปเบิ่งฟ้องเบิ่ง
อ่าพระพุทธรูปปั้นอยู่ตรงโคนนะครับท่านผู้ชม นะครับท่านผู้ชม ตรงนี้จะมีพระพุทธรูปนะครับ ตั้งประดิษฐานอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงนี้รู้สึกว่าจะเป็นโพนเก่านะครับท่านผู้ชมเป็นโพน นี่พศนะครับนี่พศนะครับ วันที่ยี่สิบแปดมกราคม พศ สองห้าสามสี่ นะครับท่านผู้ชม ตามนั้นนะครับก็ขอให้โชคดีปังๆนะครับท่านผู้ชมสำหรับ งวดวันที่ สิบหกธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ สุดท้ายคลิปนี้ก็จะได้กราบลาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ แล้วก็ท่านผู้ชมไปแล้วนะครับขอให้ท่านผู้ชมทางบ้านสุขภาพแข็งแรงโชคดีร่ำรวยปังๆต้อนรับปีใหม่ไปด้วยกันนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับทางช่องมาวิน Channel หนุ่มอาร์มคนเดิม ป้าต่อยคนมีเซนส์พ่อทองแหลงคนเดิมด้วยนะครับ สุดท้ายก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ